ธรรมสัญจรโยมก็อยู่ กระต๊อบซุ้ม เราไม่ไผ่ อืม
อยู่คนเดียวเต็มไปหมดเลย
เราไม่ไผ่ นี่ นี่โยม เราไม่
ไม้เหลาไม้
ไปไปทำอะไร
เขาให้ทำให้เขาส่งไม่มีรายได้อะไร
ค่า
ก็นั่งไปทำไป
นี่ขายมัดเท่าไหร่เนี่ย
มาลาสี่สิบอันอันอันนี้สี่สิบอันนู้นสามสิบ
อ๋อ
นานๆก็มาเอาที
ไม้เป็นเราเราต้องไปหาด้วยใช่ไหม
จ้างเขา จ้างเขาไปเอา
อ๋อเดี๋ยวมานั่งคุยตรงนี้ก็ได้ นะ เอามา
ไม่ให้ลูกสาว
<laughs>
นะยังไงก็ต้อง
แดดร้อนไม่มีลม
อ่า แต่งั้นโยมเดินมาเนี่ยนะมานั่งตรงนี้ร่มๆก่อน
แม่เดินออกมาเลยจ้ะ
จ้ะ
แม่เดินเลยจ้ะ
อย่าเดินมาเลย
ออกข้างนอกเหรอ
เดินมานั่งร่มๆดี
จ้ะ ออกนั่งไหนอะ
เดินตามหลวงพ่อ
นั่งเก้าอี้ข้างนอก
<laughs> นุ่งผ้าขาดขาด
เนี่ยมานั่งนี่ใกล้ๆ
หลังงอ <laughs> ปวดหลัง
เอาตัวใหญ่มาเนี่ย ให้โยมนั่งนี่ อาโยมมานั่งนี่แหละ
รองเท้าไม่ได้ใส่
เออนั่ง นั่งเลย อืม เออ นี่อยู่ติดเขตวัดเหรอ
อันนี้มีงานศพด้วยครับ
อ๋อมีงานศพ ก็เลยอยู่นอนอยู่ตรงนี้เหรอ
ไม่ได้นอนไปนอนข้างใน
อ๋อ
ส่วนเช้าต้องมาอยู่นี่
อ๋อ ก็เลยอาชีพคือคือเหลาไม้
จ้า เหลาไม้ไปไหนไม่ไหว
อายุเท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้า แล้วโยมอยู่กับใคร
มีลูกคนนึงแล้วก็หลานสองคนเขาก็ไปหากินเขา ฉันก็อยู่บ้าน
เป็นลูกชายลูกสาว
ลูกสาว
เงินต่างคนต่าง ต่างใช้กันต่างหาก
ใช้เงินหากัน ไม่ได้ใช้ด้วยกัน
หลานโตยัง
หลานก็โตแล้วทำงานได้แล้วเขาก็ไปหาทำงานกัน เขาก็หากินกัน หาได้หาหาเอาหาใครหามัน ไม่ได้ให้ฉันหรอก <laughs> ฉันก็หากินของฉันคนเดียว
แล้วโยมรายรับโยมได้มาจากไหนบ้าง จากจากเหลา เมื่อกี้เห็นเป็นการเหลาไม้ไผ่
สี่วันห้าวันเขามาเอาทีก็ได้ร้อยสองร้อย แค่กินพอกินไปวันหนึ่งวันหนึ่ง
แล้ว ตัวไม้ไผ่เราต้องไป
ซื้อเขาจ้ะ
อ๋อซื้อเป็นลำมาเหรอ
ละลำหนึ่งสามสิบบาทนะ
อ๋อลำ
จ้างเขาตัดด้วยนะ
แล้วเรามาเหลา
จ้ะ
เข้าไปทำอะไรนะ
ไปทำไปทำไก่ใส่ไก่
อ๋อไว้เสียบไก่
ไก่ย่างอ่ะ
แล้วมีมีให้ทำตลอด
ก็ถ้าถ้ามีไม้ก็ทำตลอด
ก็พอได้จากจุดจุดนี้มา
จ้ะ พอได้กินไปวันหนึ่งวันหนึ่ง ลูกเขาก็ไม่ให้
ประมาณ ประมาณสักสักกี่วัน ขายทีนึง
ที่ ไอ้ ที่นี่ส่งเขายังไม่หมดเลยนะซื้อเงินผ่อน
ที่ไหน
ตรงเนี้ย
อ๋อที่ที่อยู่เนี่ยเหรอ
จ้ะ
ยังผ่อนที่เขา
ผ่อนเอา
เดือนเดือนเท่าไหร่ผ่อน
เดือนละทีแรกตกลงกันก็เดือนละหกพันทีนี้ไม่มีจะส่งเขาก็ขอเขาลงเดือนละสี่พัน
แล้ว
ลูกที่หาคนเดียว
แล้วสี่พันแล้วใครเป็นคนจ่ายทุกวันนี้
ลูกสาว
อ๋อ
ฉันไม่ได้ยุ่งกับเขาหรอกฉันหากินของฉันคนเดียว
อ๋อลูกสาวเขาก็เขาก็ต้องผ่อน
จ้ะ
ค่าที่ที่ที่
ทั้งค่าน้ำค่าไฟอยู่กับลูก
ส่วนโยมก็อาศัยเงินของตัวเอง
จ้ะ
คนชรา
จ้ะ
กับ
ไปไม่ไหว
กับนั่งเหลาไม้
จ้ะ
แล้ววันวันหนึ่ง เรามีอะไรบ้างต้องใช้จ่าย
ก็ ฉันออกไปไหนไม่ได้ฉันก็ไม่ได้จ่าย แบบว่า ถ้าเข้ามาหน้าบ้านก็พอได้จ่าย วันหนึ่งวันหนึ่งไม่ได้กินอะไรกับเขาหรอก <chuckles> เขาไม่ซื้อให้กินก็ไม่ได้กิน
แล้วคิดอะไรบ้างตอนนี้
จ้ะ
ชีวิต ชีวิตคิดอะไรบ้างตอนนี้
คิดเรื่องความจน
คิดเรื่องความจน
<chuckles>
คิดว่าจะจนกว่านี้หรือเปล่าหรือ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 คิดว่าจะรวยขึ้น
ไม่รวย
อืม
<laughs> บางทีก็นึกโอ้ยเมื่อไหร่จะตายสักทีเนาะ <chuckles> อยู่คนเดียวบางทีก็ตะโกนร้องขึ้น <chuckles>
ร้องทำไม
ไม่มี <chuckles> ความจน
อ๋อคับแค้นใจ
จ้ะ
เลยตะโกนให้ให้มันหายได้ระบาย
เกิดมา
แล้วตอนเป็นสาวโยม ทำอะไรบ้าง
เป็นสาวก็พ่อแม่เขาก็พาทำนามั่งทำสวนมั่งเงี้ย
แล้วเราได้ดิ้นรนอะไรบ้างชีวิตตอนยังแข็งแรง
ไม่
ฮะ
จ้ะ
ได้ดิ้นรนต่อสู้เพื่อฐานะอะไรบ้างไหม
ก็ สู้ไปวันวันหนึ่งพอได้กินไปอย่างนั้นแหละ
สรุปก็คือต้นทุนมันต่ำ
จ้ะ
รายได้มันก็น้อย
นะ <chuckles>
ได้มาก็แค่ไว้ ซื้อกิน
จ้ะ
เหลือนิดหน่อยพอซื้ออะไรก็หมดแล้ว
บางวันก็มีอยู่สามบาทสี่บาทติดตัวอยู่ แต่ลูกเขาก็ไม่ให้อ่ะเขาก็หากินของเขาต่างหากอ่ะ ไม่มีก็ไม่บอกไม่ขอเขา อยู่เฉยๆไปวันหนึ่งวันหนึ่ง
แต่ก็ยังเขาก็ยังเอาข้าวมาให้กินบ้างไหมข้าวกับข้าว
ข้าวฉันหุงกินเอง
อ๋อผมกินเอง
จ้ะ
มันเหมือนกันไหมระหว่าง แม่ที่เลี้ยงลูก กับลูกที่โตแล้วมาดูแลแม่นี้มัน มันเท่ากันไหมมันเหมือนกันไหมหรือต่างกัน
ไม่ ไม่เท่า
สำหรับโยมเนี่ยเท่ากันไหม เหมือนกันไหมระหว่าง
ไม่ฉันว่าไม่อะ
ไม่นะ กี่คนโยมลูกโยม
ลูกคนเดียวผู้หญิง
ระหว่างความทุ่มเทระหว่างที่ในในความเห็นของโยมนะ แม่ที่เลี้ยงลูกกว่าจะโตมาหลายปีกับลูก ที่จะดูแลแม่ตอนแก่เนี่ย คิดว่า ความเอาใจใส่มันใกล้เคียงกันไหม ระหว่างตอนที่เรา
ห่างกันเยอะเลย <chuckles> ลูกมันไม่ค่อยสนใจ
แต่ลูกเขาก็ต้องไปดูแลลูกอย่างนั้นใช่ไหม
ลูกเขาจ้ะ
ถ้าโยมคิด ว่าระหว่าง แม่ที่เคยเลี้ยงลูกโตมา กับ พอลูกโตมาแล้วก็เลี้ยงเหมือนกับที่แม่เคยเลี้ยงลูกมา คิดว่าชีวิต มันจะดีกันกว่านี้ไหมคิดว่า
ก็ ไงอ่ะมันก็ ก็ไม่เคยดีอ่ะ ฉันว่า แต่ก่อนฉันเลี้ยงมาเล็กๆแม่เขา ไปทำงานพ่อเขาก็ไปทำงานอย่างเงี้ย ฉันก็หาเลี้ยงเขาไปพอได้วันหนึ่งวันหนึ่งเหมือนกันน่ะ
และโยม กับพ่อแม่โยมโยมก็ทำแบบที่ที่ลูกเราก็ ทำทำอยู่ไหมเหมือนกันไหมเพราะลูกเราก็ต้องเลี้ยงหลานต่อไป
ลูกเลี้ยงหลานแต่
เออ เราเองก็มาเลี้ยงลูก
เลี้ยงลูก
แล้วก็พ่อแม่ก็เราก็ห่างๆเหมือนกันไหม การเลี้ยงดูเอาใจใส่ คล้ายๆกันไหมลักษณะ
มันก็คล้ายๆกันน่ะ
อืม มันเหมือนว่า พ่อแม่เลี้ยงลูก ลูกก็ไปเลี้ยงลูกต่อ
เดี๋ยว
ส่วนใหญ่ก็เป็นเช่นนี้นะส่วนใหญ่เพราะว่า แล้วโยมโทษอะไรไหม
ไม่อะ
ไม่นะ มันก็เป็นเช่นนี้เอง
จ้ะ
น้ารวยก็บอกไปสิว่าลูกเขยเขาเสียชีวิต ลูกสาวอ่ะ ของลูกสาวอ่ะ ก็บอกพ่อไปอย่าพูด
พูดไปเลย ในช่วงที่เราแข็งแรงอยู่ เราสามารถเก็บเงินทองได้ไหม
ทุกวันนี้ไม่มีเงินเก็บ มีแต่ว่าติดตัวไป สี่สิบห้าสิบ
แล้วถ้าเจ็บป่วยขึ้นมา
เจ็บป่วยขึ้นมาก็ ก็เรียก <chuckles> เรียกลูกเรียกหลาน แล้วนี่บ้านหลังนี้ก็หลานเนี่ยเรียกเขา บางทีก็เป็นอะไรมาก็เรียกเขา
คือ ยามเจ็บป่วยก็อาจจะมีคนพาไปโรงพยาบาลแต่ว่าชีวิต ปัจจุบัน ยามปกติก็ต้องอยู่ด้วยตัวเอง
จ้ะ
ต้องดูแลตัวเองไป
จ้ะ
ต่างคนต่างก็ รับผิดชอบชีวิตตัวเองกัน
จ้ะ
ก็เป็นเช่นนี้พระเจ้าจึงสอนว่าตนเป็นที่พึ่งของตน
เป็นไรมาก็ตายอยู่คนเดียวอะ อยู่บ้านคนเดียวทุกวันเลย
เพราะเพราะจุดนี้มันตอบยากนะ บางบางครอบครัว ลูกก็ดูแลพ่อแม่ดีดี
นะ
เป็นห่วงเป็นใย
จ้ะ
แต่กับอายุสั้นก็มีอีกพ่อแม่เหมือนใจจะขาดลูกตาย
จ้ะ
บางครอบครัวลูก ติดยาก็มีอีก
จ้ะ
บางครอบครัวก็ เลี้ยงดูไปตามเหตุ พอเดือดร้อนก็จะช่วยกันแต่ปกติก็ต่างคนต่างก็อยู่ หรือบางแห่งพอโตแล้วต่างคนต่างไปกันต่างคนต่างแยกกันไป ไอ้ตรงนี้อาตมาว่ามันอยู่ที่ ที่บารมีคน อยู่ที่บุญของคนว่ามีความสัมพันธ์ผูกพัน กันแค่ไหน บางคนนี่พ่อพ่อแม่กับลูกนี่ไปไหนติดกันเลย ไม่ห่างกันเลยตั้งแต่เล็กจนโตเป็นสาวแล้วพอได้ครอบครัวก็ หายกันไปเลยก็มี
จ้ะ
ไม่ค่อยได้กลับมาเลย ไม่ไม่ต้องมากเอาครอบครัวอาตมาแล้วกัน โยมพี่สาวอาตมาเอง พอจบมศสาม มีคนเขาเป็นผู้ใหญ่ เขาติดต่อหาให้บอกบ้านนี้มีสตังค์ฐานะดีร่ำรวย โดยที่ผู้หญิงไม่รู้จักเลยพี่สาวอาตมาไม่ไม่รู้จักผู้ชายคนนี้เลย ไม่เคยเห็นหน้าตาเอามาก็มั่นแล้วก็แต่ง
จ้ะ อ๋อ
พอแต่งเสร็จแล้ว เอาลูกสาวแต่ไม่เอาพ่อตา
เกลียดพ่อตา
ไม่เอาไม่เอาพี่น้องใครเลย
จ้ะ
ก็พากันไปอยู่กรุงเทพ จนพ่อตาจำลูกเขยไม่ได้ว่าหน้าตาเป็นยังไง
<chuckles> ก็พ่อตา
ก็ ก็ต้องบอกว่า
ลูกเขย
ใจ เหมือนใจจืด จะจะไม่บอกว่าใจดำแล้วกันเขาเขาใจจืดไปแบบว่า ไม่เคยมาเยี่ยมพ่อตาแม้แต่ลูกสาวชวนให้มาก็ ไม่มา
อืม
แต่พอทีฝ่ายของพ่อแม่ของตัวเอง อยากให้เราดีกับพ่อเขาอย่างนั้นแม่เขาอย่างนี้อยากให้ สารพัด แต่มาก็บอกว่า พอมันเริ่มต้นแบบนี้แล้ว คำว่าครอบครัวมันมันค่อยๆความรู้สึก มันเหมือน มันไม่ช่วยกัน และสุดท้ายก็ เขาก็ตายไปแล้วล่ะ แต่พี่สาวอาตมาก็ยังอยู่ และบางคนนะบางครอบครัว สามี สอนให้เกียรติ ภรรยาก็มี สอนลูกเนี่ยว่าแม่มึงโง่บ้างแม่มึงไม่ฉลาดบ้างแม่มึงไม่ดีอย่างนี้บ้าง หรือว่าภรรยาก็บอกพ่อมึงไม่ดีบ้างพ่อมึงอย่างนี้บ้าง ทำให้ลูกเนี่ย มีอคติกับพ่อแม่เหมือนกัน อันนี้คือส่วนหนึ่งที่เห็นปัญหาเหมือนกัน บางทีสามีภรรยาเอง ก็แสดงอาการด้อยค่าของ ของสามีบ้างของภรรยาบ้างทำให้ลูกเนี่ยก็รู้สึกศรัทธาน้อยลง นี่ก็คือหนึ่งในปัญหานะญาติโยมของ ครอบครัว และที่เป็นจริงอยู่ทุกวันนี้ และสุดท้าย อาตมาสังเกตดู ก็ไม่ค่อยเจริญนะลูก คนนั้นต่อให้ทำธุรกิจการค้าได้สัก พอธุรกิจจะดีก็มีปัญหา อาตมาว่าเป็นเรื่องเวรกรรมอย่างที่ว่า ไปดูถูกบุพการี หรือว่า ไปแสดงอาการที่รังเกียจต่อ พ่อแม่ที่เกิดเรามาเนี่ย ไม่ดีเลย ฉะนั้นใครที่ฟังอยู่ตรงเนี้ย ที่เดินในเส้นทางนี้ให้กลับตัวกลับใจแล้วก็เปลี่ยนสมัย นะก็ไม่อยากโทษใคร แต่ว่าก็อยากจะเสนอความจริงให้เห็นมุมมองของธรรมสัญจรแต่ละ ครอบครัว นะต่างก็มีภาระใช่อยู่แล้ว แต่ว่า ความ มันมีสองอย่างเขาว่าหน้าที่กับกตัญญู ถ้าเราไม่มีความกตัญญูรู้จักตอบแทนคุณแต่ให้ระลึกถึงว่าหน้าที่เพราะเราเคยอ้างว่าเราเป็นลูก ลูกแม่ลูกพ่อ สมบัติพ่อแม่เราก็เข้าใจว่าเป็นของเรา เนี่ยสวนพ่อกูสวนแม่กูบ้านกูรถกูทั้งที่ตัวเองอายุแค่แปดเก้าขวบสิบขวบ ยี่สิบสิบกว่าขวบ แต่พอเราโตขึ้นเรียนจบมีงานมีการหาเงินหาทองได้ มีธุรกิจได้ ไม่ได้บอกว่านี่โรงงานพ่อกูเอ้ย โรงงานแม่กู มีแต่บอกของกูฉะนั้น สังคมทุกวันนี้เริ่ม เริ่ม เริ่มเข้าใจเพียงครอบครองสิทธิ์แต่ไม่รู้หน้าที่ ฉะนั้นใครที่อ้างว่าเป็นลูก ถามว่าเราเป็นลูกจริงหรือยัง ดูแลท่านจริงหรือยัง โดยหน้าที่ก่อนนะ ส่วนกตัญญูมันต้องมีคำว่าหัวใจความห่วงใยความรัก ความคิดถึง กินอะไรอร่อยก็คิดถึงแม่คิดถึงพ่อคิดถึงผู้มีคุณ ไปเที่ยวที่ไหนสนุกสนาน ก็ สวยๆก็คิดถึงคนเหล่านั้นอยากให้เขา ได้มา อันนี้เขาเรียกความกตัญญูความผูกพัน หรือมีบ้าน ก็คิดถึงว่าเอออยากให้ท่านมีบ้านดีๆอยู่ ไปไหนมีรถเอออยากท่านมีรถดีๆนั่งถ้ามีนะ นี่เรียกกตัญญูแต่ถ้าหน้าที่ อาจจะว่าหัวใจน้อยลงแล้วก็ทำไปโดยว่า มันคือหน้าที่นั่นหน้าที่ เราเป็นลูกทำยังไงให้กับพ่อทำไงให้กับแม่ ไอ้ตรงนี้ขอฝากไว้จะจบถ้า คนเป็นลูกยังไงเราก็ต้องมีพ่อ มีแม่ ไม่ใช่พอโยมไม่มีสามีมีลูก ความสำคัญของพ่อแม่นี่มัน มันหายไปเลยเข้าใจว่า ลูกยังเล็กก็ต้องเลี้ยงดูหรือพ่อแม่ยังพอมีกินมีอยู่ในระดับหนึ่งใช่ แต่ยังไงท่านก็ต้องการ ความเอาใจใส่ หรือว่าการดูแลหรือ น้ำใจที่จะ ให้พ่อแม่ได้รู้สึกว่า ลูกของท่าน ยังดีกับท่านรักท่านห่วงท่านอยู่ ก็อย่างโยม ที่อยู่ตรงเนี้ย มันเหมือนกับว่า ใกล้เหมือนไกล บางคนไกลเหมือนใกล้ ก็อยู่ที่ครอบครัวอาตมาไม่ได้ไปกล่าวว่าใครแต่ว่า หลัก คุณธรรมกับหน้าที่ของคน ที่เป็นลูก เพราะว่าพ่อแม่เขาทำหน้าที่มาแล้วคือเขาเลี้ยงลูกจนโตแล้ว แล้วทีนี้ลูกจะทำยังไง หรือว่าเราไม่มีหน้าที่ต้องเลี้ยงพ่อแม่ อ้างว่าเพราะเขาเกิดเรามาก็ต้องเลี้ยงเราถ้าพูดอย่างนี้ต่อไปเราเกิดเข้ามาเราก็ต้องไปเลี้ยงลูกและลูกก็จะพูดว่าเพราะเกิดเรามา ก็ต้องเลี้ยงเขาและเขาก็จะไม่เลี้ยงเราเหมือนกันโยมต้องการกรรมแบบไหน กรรมมันจะซื่อสัตย์ นะ ก็ช่วยไปสักหมื่นหนึ่ง เอาตามเหตุแต่มา ช่วยไปตามเหตุ ยังจะหุงข้าวเองใช่ไหม
กินเอง
เอาเอาข้าวมาสักหกลูก กับข้าว
ให้หลวงพ่อช่วยหน่อย
เก็บไว้ เผื่อไว้ใช้จ่าย
จ้า
พอดีอาตมาบอกแล้วว่า จะจนยังไงก็ตามจนแล้วยังมีเรี่ยวแรงอยู่ยังไม่แก่เนี่ย มันก็ยังพอหาได้
จ้ะ
จะ จนยังไงก็ตาม นะ ถ้าไม่เจ็บป่วยไข้ ก็ยังหาได้แต่ว่าแก่แล้วเริ่มมาจนแล้วหาไม่ได้ หรือว่าป่วย ไม่มีเรี่ยวแรงจะหาเงิน จนแบบนี้ก็เรียก ไม่มีทางไป แต่ถ้าจนอย่างที่ยังร่างกายแข็งแรง เอ่อหรือว่าแก่ตัวก็ยังมีแรงที่ทำงานได้อยู่ ก็ถือว่ายัง มีบุญอยู่แต่ถ้า จนตอนที่แก่แล้วไม่มีเรี่ยวแรงทำอะไรไม่ไหวนะอันนั้นก็ จนตายเลย หรือพอ พอเจ็บป่วยแล้วก็ไม่มีเงินทองทำงานไม่ได้นะเรียกว่าเจ็บตาย มีจนจะตาย เจ็บจะตาย ก็ต้องดู นะแต่ถ้ายังแข็งแรงเรามาถึงเน้นเรื่องเด็กเรื่องคนแก่ แล้วก็คนเจ็บป่วย เพราะว่าเด็กไม่มีกำลังคนแก่หมดเรี่ยวแรง และคนเจ็บก็ ช่วยอะไรไม่ได้ ก็น่าสงสารทั้งนั้นนะ อ้าวญาติโยม หนึ่งนาที อยู่อย่างนี้ดีกว่าอยู่เปล่าๆต่อไปนั่งพุทโธไป
จ้ะพุทโธทุกวันเลย
เอ่อพาต้นไม้ก็พุทโธพุทโธพุทโธ ระลึกถึง พระพุทธเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นพุทโธพุทโธ เอาสติตั้งจิตน้อมแล้วก็ บริกรรมพุทโธพุทโธ อย่างน้อยก็ได้สมาธิ ไม่มากก็น้อย
ต้องต้องทำอย่างนี้ด้วยเหรอ
ฮะ
ต้องทำอย่างนี้ด้วย
ไม่ก็ที่ทำนี้คือโยมกำลังเหลาไม้ไง
เหรอ <laughs> แล้วตอนเย็นตอนนอนน่ะนอนตอนเย็นน่ะพุทโธทุกวันเลยอ่ะ
พุทโธพุทโธ โยม โยมก็ซื่อเลยบอกพุทโธไม่อย่างเงี้ยพุทโธเอ๊ะ เห็นเห็นโยมกำลังเหลาไม้อยู่ก็บอกเวลาจับไม้ก็พุทโธพุทโธ เออดีที่ถามอาตมานะถ้าไม่ถามโยมก็บอกพุทโธอย่างงี้
จ้ะ <laughs>
ใครสอนบอกอาตมาสอนแล้วเสียคนเลยอาตมา
โอ้ตอนเหลาไม้
อ๋อตอนโยมเหลาไม้ไงเห็นโยมเหลาไม้ก็บอกพุทโธพุทโธ
นั่งอยู่เพลินอยู่คนเดียว
อ่ะ เอาวิทยุไปฟังนะ เอาแบมือ
จ้ะ
อ่านหนังสือยังเห็นอยู่ไหม
อ่านไม่ค่อยเห็นอ่ะ ตาฟางแล้ว
เวลาจะใช้ก็ต้องไปเสียบไฟถ้ากลางคืนเสียบไฟ กลางวันถอนมาฟังเลยได้
อ่า
โยมมานั่งฟังตรงนี้ได้
จ้ะ
โดยไม่ต้องมีมีไฟแต่กลางคืนต้องเสียบทั้งคืน
จ้ะ
หรือว่าเสียบไปด้วยแล้วก็เปิดไปด้วยเลขหนึ่งสวดมนต์เช้าแปลเลขสองสวดมนต์เย็นแปลนอกนี้บรรยายธรรม ถ้าโยมไม่กด สวดมนต์ก็จะหายไปเพราะว่ามีเกือบสี่ร้อยแท็ก
จ้ะ
จะเดินไปหน้าเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าต้องการสวดมนต์ก็กดเลขหนึ่ง
จ้ะ
อ่ะเปิดนะ นะ
อ๋อ
เลขหนึ่ง จะมีดนตรีไทยหน่อยๆ
ฉันก็ชอบฟังพระเทศน์อะไรเทศน์อย่างเงี้ยดี
โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
<chuckles> ชอบฟังเลยเนาะ
อาตมานำพาเอง
สวากขา โตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโน ยัสสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ
นี่กดกันยี่สิบห้า
ก็เป็น
อ่า
อีกช่วงหนึ่ง
นี่ก็เสียงธรรมา
ที่
ก็
ญาติโยมได้
มีมีหลายวัยอยู่ในนี้
มาศึกษาและก็
วัยสี่
ค้นหาพระสัทธรรมกัน
สี่สิบกว่าห้าสิบกว่าหกสิบอยู่นี่
ก็คล้ายๆกับว่า
ฉันชอบฟัง
เรากำลังจะขุดบ่อ
<chuckles> ยิ่งเหลาไม้เพลินๆที่นั่งฟัง <chuckles>
ก็เพื่อที่จะหาน้ำ
อ่าถ้าฟังปุ๊บเอากดเลขสาม
แต่เราจะต้องพยายามใช้ความอดทนในจุดแรก
กดดูว่าตัวเลขขึ้นไหมในเลขสาม เริ่มเทศกันที่สาม
จะได้ฟังธรรมกัน
เสียงแต่ละช่วงอาจจะต่างกันบ้าง
ถ้าเรา
ส่วนใหญ่จะเป็นแนวภาวนาเจริญสติอบรมจิตพิจารณาธรรม ให้เห็นว่าทุกข์เกิดยังไงทุกข์ตั้งยังไงทุกข์ดับยังไงความไม่เที่ยง ความผันแปรความไม่ไม่จีรังยั่งยืน เนี่ยด้านหลังเราเนี่ยมีกระดูกอัฐิเมื่อก่อนก็เป็นคน คนนั้นคนนี้ยายนั้นยายนี้ตานั้นตานี้ตอนนี้ เขาไม่เรียกคนแล้ว นะ
ทุกข์เกิดจากไหนฮะ
ฮะ
ทุกข์เกิดจากอะไร
ทุกข์เหรอ
ครับผมขอถามตรง
มียืมตรงๆคือทุกข์หนึ่ง
อ่าใช่ฮะ
ทางร่างกาย ถ้าเจ็บป่วยก็ทุกข์
อืม
สองทุกข์ทางจิตใจเมื่อไม่สมความปรารถนาอันนี้โจทย์ใหญ่ๆก่อน
ใช่ฮะ แล้วสุขอยู่ที่ไหนอยู่ที่ใจแล้วอยู่ที่ไหน
สุขเหรอ สุขอยู่ที่ว่าเรา สามารถมีสติรู้ทันอารมณ์และไม่ยึดติดอารมณ์ เอาเอาย่อๆแปลแล้ว
จ้ะ
อ่ะรับ ญาติโยม หนึ่งนาที ก็ให้โยม ได้เห็นนะว่า เวลาของโลกมนุษย์ที่เรา เวียนว่ายตายเกิด ตั้งแต่เด็ก แล้วมาหนุ่มสาว จนถึง เรามาเป็นคนแก่เนี่ย ห่วงชีวิตแต่ละช่วงจะมีความสำคัญต่างกัน อย่างตอนเด็กเราต้องการขนมความสนุก พอหนุ่มสาวเราต้องการหาความรักใฝ่รู้ แล้วก็พอโตขึ้นก็เราก็ หาทรัพย์สินสมบัติเพื่อให้มีความมั่นคงในฐานะ และพอโตขึ้นเราก็จะ มาห่วงเรื่องครอบครัว มันก็จะสำคัญไปแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดแต่สุดท้ายเนี่ยระหว่างเกิดถึงตายเนี่ย เรามีอะไรที่เป็นความดีบ้าง มีอะไรที่เราทำแล้วมีประโยชน์บ้างทำแล้วมีความเจริญบ้าง โยมต้องหาให้เจอถ้าหาไม่เจอชีวิตเรา มันก็เหมือนสุขไปวันๆทุกข์ไปวันหนึ่งที่จับต้องไม่ได้เลยสุดท้ายมันก็เป็นเพียงชีวิต ที่ผ่านไปแล้วก็เป็นอดีตและเราก็จากโลกนี้ไปตกลงยังหาแก่นสารไม่ได้แต่พระเจ้าจึงสอนให้รู้ว่าทาน ศีล ภาวนาเนี่ยอย่าเลยละ อุตสาหะสืบสร้างทางสวรรค์ นิสัยส่งคงไม่นานนิพพานครันเกษมสันแสนสุขสิ้นทุกภัยก็ขอเจริญพรนะ เดี๋ยวเตรียมข้าวไป
จ้ะ
สาธุ กับพุทโธไปเรื่อยๆนะ
จ้ะพุทโธทุกวันเลยจ้ะ
ไม่ใช่มีไฟไหมอะ
ไม่เป็นไรก็
จ้ะ
ไปเสียบที่บ้านก่อนไงแล้วก็ตอนกลางวันก็ถอดมาไว้
จ้ะ โอ๊ยลุกไม่ขึ้น <chuckles> อุ๊ย
ค่อยๆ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 เออ
อืม สมุนไพร
ไปเอา
พ่อไม่ใช่คนยากคนจน
เอา
จ้ะ
มาอย่าที่บ้าน
ไปแล้ว
เอาไป
ไม่ต้องหรอก ทำไม
ค่าค่ากี่ลูกคะ
หกลูกไง
อ่าโอเค
อ่า
เออ